โอ้ ลมดีหลายๆ ครับ ลมแฮงมื้อนี้วันจันทร์ เดี๋ยวจะเอาตัวล่างเนี่ยไปเทสก่อนนะครับ ตัวที่ปีกหักนะครับ จะเอาตัวที่ปีกหักไปลองก่อน ตัวนี้เก็บไปก่อน ลม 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 ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวตัวนี้นะครับ ตัวที่เปลี่ยนปีกใหม่เมื่อกี้เนี่ย ไปลองซัดขึ้นมาก่อน เป็นยังไง โอเคครับ ไป ลมดีขนาด เปลี่ยนไป เสร็จแล้วครับ อากาศเป็นไงอากาศ โอ้ ลมนรกนะครับวันนี้ ลมแฮงอีหลีวันนี้ ขึ้นแล้วครับ ว่าลมสิดัดปีกเพิ่นได้ โอ้ เดี๋ยวนี้เมื่อย ผมเมื่อยแล้ว ดึงขึ้นดึงลงอยู่ เฮ็ดปีกเติมปีกใหม่แล้ว ปีกยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทาง ลมทันได้ดัดปีกให้เสมอกัน ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มโอเคแล้ว ยังส่ายไปส่ายมาอยู่ แต่ลมแฮงอีหลีครับ หักอีกรอบบ่เท่าปีกอยู่เนาะ เดี๋ยวขึ้นไปสักครู่ก่อนครับ ให้เข้าที่เข้าทางนะ ลมแฮงหลาย ลมมันนี่ครับ วันจันทร์ครับ ยอดไม้ครับ เจอลมแฮงๆ บางทีก็หัวทิ่มลงเหมือนกัน ตอนนี้ว่าวตัวสีแดงนะครับ สีแดง มีหลายตัวนะครับ มอบให้น้องนุ่งลูกหลาน คุณอยากได้ว่าวเล่นว่าว เออ ตัวน่ะชื่อหยัง ตัวชื่อหยัง
ชื่อต่อครับ
เออ ชื่อต่อ เอา เออ เอาไปเล่นตัวนี้ เอาไป เออ ไปนี่นะ FC นะครับ FC บ่าวต่ออยากได้ว่าวเลยมอบให้ว่าวเพิ่นไปเล่น ไป ทีนี้ไปแล่นอยู่สวนพุ่น ลมกำลังดีเนี่ย ตัวสีแดง โอเค